มีคนถามว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานินทากันเป็นหรือเปล่านะคะเหมือนคนไทยไหม <laughs> คนไทยไม่ได้ครึ่งของเขาหรอกค่ะชาวป้าคะมาหั่นปลาซาบะช่วยกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะทำเป็นเมนูปลาซาบะย่างนะคะย่างซอสคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นประมาณว่า
วัน
นินทายังไงให้ได้ยินกันทั่วบ้าน8บ้าน10บ้าน <laughs> อะนินทาในแบบว่าสมมติว่าป้าข้างบ้านจะนินทาฉันอะป้าข้างบ้าน2คนเป็นคนญี่ปุ่นและฉันเป็นคนไทยใช่ไหมฉันเนี่ยเป็นคนไทยที่ยืนห่างป้าเนี่ยประมาณ1ข้อศอกอะเธอ เขาก็พูดแน่แน่สเต็ปคนญี่ปุ่นจะพูดพื้นคนเนี่ยต้องแน่แน่ก่อน เฮ้ยอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพูดถึงกูค่ะ <laughs> พูดถึงฉันที่ยืนห่างเขาแค่1ข้อศอกและพูดให้ได้ยินเลยนี่แหละค่ะคือการนินทาของคนญี่ปุ่น <laughs> แหมคนไทยอะไรคะลับหลังพูดลับหลังไม่ให้ได้ยินอ่ะเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ พูดกันแค่2คนเขานั่นแหละค่ะแต่ว่าพูดเรื่องของเราในระยะประชันชิดนะคะ <laughs> แต่ฉันชอบนะฉันมีความรู้สึกประทับใจในการแบบว่านินทาของชาวญี่ปุ่นนะคะคือมันมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะขึ้นเสียงสูงลงเสียงต่ำแบบมันเป็นเมโลดี้ให้เราเต้นได้เลยค่ะ <laughs> อุ๊ยสนุกนะคะเหมือนร้องเพลง พอพูดเรื่องคนอื่นเนี่ยแป๊บเดียวนะคะปลาก็สุกทันทีทันใดหน้าตาน่าทานไหมคะเอ้ยแจงคิ้วคาเทกี <laughs> ปลาน่าทานมาก มีคนถามว่าไอ้เครื่องตัดไข่เนี่ยมันซื้อจากที่ไหนอะฉันซื้อจากร้าน100 เยนเธอจากไดโซะนะคะที่ไทยก็น่าจะมีขายอยู่นะแอปส้มแอปฟ้าไปหาซื้อเอานะสูเอาไว้ตัดไข่ให้มันสวยๆนะคะไข่ต้มฉันก็ฉ่ำเหมือนเดิมค่ะต้มวิธีเดิมนั่นแหละเมื่อวานเลยไม่ใช่ใครที่ไหนอะเป็นเพื่อนร่วมงานฉันนี่แหละ พูดถึงเรื่องฉันนะแต่พูดให้ได้ยินเลยนะคะนั่งอยู่ข้างกันเนี่ยคอมมันเรียงกัน3ตัวตึงตึงตึงนั่งอยู่ข้างกันปุ๊บเอาพูดเรื่องดิฉันแทนที่จะแบบว่าเรียกดิฉันไปคุยด้วยหน่อยกูก็เหงานะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะปล่อยให้เขาพูดไปแต่ว่าประโยคสุดท้ายเขาก็หันกลับมาหาฉันแล้วก็บอกว่าใช่ไหมว่าสั้น <laughs> ทำไมไม่เอาฉันเข้าไปในวงสนทนาด้วยหน่อยฉันก็อยากเมาด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าผู้ชายเนี่ยเวลานินทากันเนี่ยเขาเป็นคนพูดตรงๆเนาะผู้ชายเขาก็จะเป็นผู้พูดตรงๆกันใช่ไหมฉันชอบนะคะ ตั้งแต่ทำงานร่วมกับผู้ชายมาเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันชอบนะเขามีกิมมิคที่มันแบบชัดมากกว่าผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมันจะแบบเล็กๆน้อยๆแต่ผู้ชายเขาเป็นตรงๆนะคะได้คือได้จบคือจบไม่คือไม่อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะเธอฉันชอบนะฉันก็เป็นแบบนี้แหละฉันนิสัยผู้ชายนะเธออ่ะเจาะตาปลาหมึกให้แล้วนะแต่ว่าใส่ตาให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละอีกตัวนึงขี้เกียจนะคะนี่ไม่ได้เจาะเจาะ2ตัวนะแต่ว่าใส่ตาแค่ตัวเดียวอ่ะเนี่ยเป็นการเล่าประสบการณ์ว่าเอ้ยคนญี่ปุ่นนินทาคนอื่นหรือเปล่าไม่ให้เรียกนินทาหรอกพูดให้ได้ยินเลยนั่นแหละค่ะแต่ว่าฉันชอบนะแบบนี้ตรงดีนะคะชอบไงเป็นตัวน่าทานไหม